สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
เราอยู่กับป้านิลนะคะ วันนี้ป้านิลจะมาท่องอะไรให้ฟังนะคะ
มาทองมามาทวงอีมีนาให้ฟัง
อ๋อท่องอีมีนาแบบโบราณใช่ไหมคะ
โบราณทองอีมีนาโบราณ
อ๋อโอเค งั้นเริ่มเลยไหมคะ
พร้อมแล้ว
อ่าพร้อมแล้วนะคะ
ค่ะ
เชิญป้านิลเลยค่ะ
ตั้งบุญวันนี้โยกอ้อนจูรีลนตึงเด่นใครข้าซ้ำแดงบุญคุณตานตีเนยตัวข้าตั้งใจสวดน้ำปิดตาน กาแฟกูต้นเทศในเมืองบุญตุกยันวิมานจันตายลงไปถึงในบาดาลตุกยันวิมานพ่อแม่ตายาย พี่น้องต่างไล่ตานเจ้าประคุณข้าจะตรวจน้ำกาแฟส่วนบุญตานเจ้าประคุณได้เลี้ยงรักษา คุณแม่ไปซบได้รักษาจบทั่วโลกโลกาอากาศลันตดช่วงมวยเอวป้าป่าไปเจ้าป้าแม่ตอลานีข้าจะตรวจน้ำข้าวแป้ไม่สีวันเป็นลัทมีอย่าได้เศร้าโมงปลางอัดปลาทุกปลาผุดเหลืองโลง ปลาโซ่ปลากลองเลือดลำเด่นไกลเหลาปลาเกตานผู้วิเศษอยู่บัญชีเย้ยสวดน้ำแป้ไปตุกองเทวาน้ำใจบริสุทธิ์พระพุทธศาสนาดีจาบุญญาก็ยิ่งยิ่งขึ้นไปถ้าใครนึกไรอย่าได้มีภัย ภายนอกภายในก็ให้แจงจานก็ให้ปกกูทางอย่าได้อย่ารางกูทางร่มปานน้ำนึ่งใจเดียว อยู่เปรี้ยวสงสารก็ให้ได้วิมานสุโคปิญโยมือข้าตั้งสิบนิ้วสอดว่างคิวประนุ่มก้นคือรับปาเรียนตรงหลวงรับในบาลีสวดนามแม่นูตกตกเนื้อเป็นแม่ตอรานีพญานาคเจ้าเป็นเศรษฐีแม่ตอรานีเจ้าเป็นทิพยานแม่เปรตซบเจ้าเป็นหน่วยตานเกิดในก็เกิดด้วยรับชูช่วยไปเมื่อโนกับตัว